สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปตัดสินแล้วค่ะว่าระหว่างทีม CGG กับทีม Pint0gaming ทีมไหนที่จะคว้าเงินรางวัล 50,000 บาทจากจัสมินไปนะคะฝากติดตามเชียร์ทั้ง2ทีมด้วยนะคะในการแข่งขันโปรลีกเนาะซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยเข้ารอบนะคะไปชิงชนะเลิศกันแล้วนะสำหรับซีซั่นนี้จะพูดเลยว่าจะตื่นเต้นมากที่ทั้ง2ทีมที่จะดูแลจัดการอยู่เข้ารอบทั้ง2ทีมเลยนะคะสำหรับการแข่งขันในวันนี้เนี่ยต้องมารอดูกันว่าทีมไหนนิ่งกว่าทีมนั้นก็มีโอกาสชนะมากกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าทีมไหนนะคะจะเก็บแชมป์ในวันนี้ไปได้แมตช์สุดท้ายนี้เป็นแมตช์ตัดสินแล้วล่ะค่ะว่าใครจะได้เงินรางวัลไปตามไปดูเลยค่ะ ต้องมาตัดสินกันนะคะว่าเกมนี้เนี่ยใครนะคะจะได้แชมป์ไปคือใครได้แชมป์เกมนี้ปุ๊บก็คือชนะไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้คะแนนของทั้งคู่เนี่ยเสมอกัน1-1นะคะ เกมนี้น่าจะกดดันกันทั้งสองฝ่าย รอบนี้นี่เริ่มต้นที่โพชินกนะคะ เดดวูนำค่ะ เดดบูเห็นคนหลบอยู่ด้านหลังนะครับออกไปยิงค่ะโอ้โห เปิดน็อกได้ปะไม่น่าจะได้แต่ว่าเจ็บหนักเหมือนกันแต่ว่าทางฝั่งของคนโน้ตบูใกล้จะน็อกแล้ว หลบพันยาทันไหมแต่กลายเป็นลันที่โดนเปิดน็อกไปก่อนค่ะ ต้องมาดูว่าเดดบูในเกมนี้จะทำอย่างไร รันเนี่ยต้องมาดูว่าเพื่อนจะสามารถชุบได้ไหม Pint0gaming นะคะ นิวเยียเปิดน็อกไปได้อีกหนึ่งค่ะเลือดของ Pint0gaming เนี่ยไม่ค่อยลดเลยนะแต่น่าจะลดก็ถึงเวลานี้แหละจังหวะนี้นัวเนี่ยค่ะเป็นทางฝั่งของ Pint0gaming นะคะเก็บคะแนนแรกไปได้ค่ะสำหรับรอบนี้1แต้มมาแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่ารอบนี้ใครจะชนะ คือถ้าเขาชนะเขาจะได้ตังค์ไปเลยเว้ย <laughs> เอาละค่ะนิวเยียถือ UMP นะคะ Tomorrow ถือ AN เคนถือ MP5 สเกลก็ถือ UMP นะ รอบนี้เป็นโรงงานค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเขาอยู่กันคนละฝั่งของโรงงานเลยนะคะ แต่ว่ารันเองเนี่ยเหมือนเป็นตัวสเกลให้ทีมค่ะ อยู่สักกลางโรงงานเลยแต่ว่าเอาละเริ่มเห็นกันแล้วนะคะ ว่าอยู่กันคนละฝั่ง ขยับเข้าไปใกล้ชิดกันอีกนิดนึงค่ะ ต้องมาดูนะคะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายลักษณะการเล่นจะคิดว่าน่าจะเปลี่ยน ดูทั้งสองทีมเนี่ยใจเย็นขึ้นเยอะค่ะ ใจเย็นกว่าเดิม ท่องไว้50,000 50,000 CGG นะคะเลือกที่จะเล่นบนหลังคาโรงงานค่ะ ส่วนปิ่นโตเกมมิ่งเนี่ยยังดูเชิงอยู่ด้านล่างนะว่าจะสามารถยิงได้หรือเปล่า ตอนนี้คือ Tomorrow พยายามจะยิงนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยทำให้ CGG เสียเลือดไปบ้างเนาะ ตอนนี้ทั้งคู่อะเล่นใจเย็นมากทุกคนแค่ยืนมองหน้ากันก็ตึงเครียดแล้วอะ CGG ไม่น่าจะลงมา คือจัดมองว่าการตัดสินใจเลือกขึ้นไปเล่นข้างบนน่ะ น่าจะเล่น วงท้ายน่าจะเล่นแบบพันยาสู้กัน นอกจากว่าปิ่นโตเกมมิ่ง จะขึ้นไปชาร์จ หรือไม่ก็ CGG พลาดตกลงมา โอ้โห โดนน็อกไปหนึ่งเลย กลายเป็นว่าทางฝั่งของ CGG ใจร้อนกว่านะคะ พยายามจะยิงแล้วก็กระโดดยิงแล้วคือพลาดตกลงมาเป็น kill ให้ปิ่นโตเกมมิ่ง1 kill แล้วก็อีกคนนึงกระโดดลงมาเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ตกหรือว่าเป็น kill ของปิ่นโตเกมมิ่งแต่ใดๆแต่ว่ามันทำให้เสียเลือด คือตอนเนี้ย เห็นไหมจัดมองแล้วว่า เขาน่าจะเล่นพันยาสู้กัน คือจังหวะนี้ต้องพันยาแล้วอะ มาลุ้นกันค่ะว่าใครจะม้วนยาเก่งกว่ากันนะคะระหว่าง CGG กับปิ่นโตเกมมิ่ง คือสำหรับคนที่เอา skill A หลอกมาต้องแบ่งจังหวะกันเปิดอะเพราะว่า skill A หลอกเวลาเปิดพร้อมกันมันจะไม่ทับกันนะมันจะได้แค่ของหนึ่งคนเป็นทางฝั่งของใครได้ไป ใครได้แต้มอ้าวกลายเป็นว่าปิ่นโตเกมมิ่งนะคะตายช้ากว่าค่ะปิ่นโตเกมมิ่งได้แต้มนะสำหรับเกมนี้ ระลอกที่3มาแล้วค่ะ รอบนี้นี่ต้องปะทะกันแน่นอนละ ไม่มีแบบพันยาสู้กันละเพราะว่าไม่มีมุมสูงหรือมุมต่ำให้เล่น แค่เดินมาหน้าก็จะชนกันแล้วอะ ปิ่นโตเกมมิ่งตอนนี้นำมา2แต้มเลยนะคะ CGG เนี่ยแบ่งให้รันเล่นอยู่บนหลังคานะคะ เล่นจากมุมสูง ให้โน้ตกับเดดบูคอยค้ำไว้ให้เนาะเพราะถ้ามีคนมาปุ๊บรันจะสามารถช่วย ทำ damage ให้ได้นะคะถ้าฝั่งของ Pint0gaming เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ CGG เลยนะคะเคนเห็นแล้วค่ะว่ามีคนอยู่บนหลังคาค่ะเคนกับลูกซองของเขานะคะ ถ้าเกิดเขามี AR เขาคงยิงไปละ ตอนนี้วงเริ่มบีบเข้ามาทีละน้อยทีละน้อยนะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้นค่ะ คงไม่มีใครยอมเจ็บวงหรอกสำหรับวงนี้ แต่จันมองว่าทีมไหนมี ice wall จะมี ice wall เยอะกว่าจะเล่นได้ เพราะว่าในโซนโกดังหรือโซนกลางวงอ่ะมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างโล่งแล้วก็มีมุมให้แอบแค่นิดหน่อย ถ้ามี ice wall เนี่ยน่าจะทำให้ช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ CGG เริ่ม group up กันแล้วค่ะ เริ่มรวมแล้ว เป็นทางฝั่งของโน้ตบุ๊กนะคะ โดนเปิดค่ะ เสียเลือดไปถึงครึ่งหนึ่งเลย โคนันค่ะ เสียเลือดครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ระหว่างนี้ค่ะ ตัดสินใจให้เดทนะคะ เข้ามาชาร์จค่ะ นิวเยียน่าจะได้ยินเสียง ดูจากมุมที่หลบ แต่ว่านิวเยียไม่ต้องระวังข้างไง เพราะว่าเคนอยู่ด้านขวาให้แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เห็นคนเข้ามาใกล้ๆ จังหวะนี้ต้องเข้าไปนัวด้านในแล้วค่ะ สังเกตนะทุกคนพอเป็นเกมสุดท้ายที่ต้องวัดว่าใครจะชนะ ต่างคนต่างดึงเกมเพื่อที่จะให้จังหวะการเล่นช้าลงแต่ว่า อันเนี้ย ปิ่นโตน็อกไปละเหลือสกอตเพียงแค่คนเดียวกลายเป็นทางฝั่งของ CGG เก็บแต้มเกมนี้ไปได้ค่ะ คะแนนตอนนี้นะคะ Pint0gaming 2 คะแนน CGG 1 คะแนนตามมาแล้วนะ เมื่อกี้ปิ่นโตคือปืนตกหมดเลยอะ รอบนี้การเงินน่าจะลำบากนิดนึง CGG น่าจะมีเงินซื้อของมากขึ้นแล้วนะ พี่โคนันก็ถือปืน2กระบอกแล้วนั่นก็คือสกาค่ะกับลูกซอง ก็3หมวก2ของฟูมาก แค่เห็นของของโคนันแล้วอ่ะจะคิดว่า CGG น่าจะได้นะ เดี๋ยวเราไปดูปิ่นโตแล้วกันว่า ปิ่นโตมีอะไรบ้าง เพราะว่าแค่ดูเกาะกับหมวกก็พอจะคาดเดาได้แล้วว่าทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบ CGG ยึดพื้นที่กลางวงไว้ก่อนเลยนะคะ แล้ววงเริ่มบีบแล้ว Pint0gaming อยู่ตรงไหนนะรันพยายามที่จะมองหาค่ะ คือถ้าทุกคนดู minimap นะจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ใกล้กันมาก ห่างกันแค่บ้านไม่กี่หลัง เทนนะคะอยู่บนหลังคา อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น CGG ก็อยู่บนหลังคาเหมือนกันนะคะ ต้องมาดูว่า ใครจะเจ็บกว่ากัน เอาปิโตเกมมิ่งเปิด CGG ก่อนแล้วค่ะ trade เลือดกันไปนิดหน่อยนะคะ วงเริ่มบีบกระชั้นชิดขึ้น ต้องวัดความใจเย็นด้วยในการเล่น 4v4 อ่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ใจร้อนกว่าบางทีฝ่ายตั้งรับเขาจะได้เปรียบไงเพราะเขาจะเห็นจำนวนคนของเรามากกว่า อันนี้ให้ดูนะคะ คะแนน kill แล้วก็ damage นะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันแล้วบ้างนะคะ ทางฝั่งของ CGG เนี่ยพี่เน่งเนี่ย damage เยอะสุดเลยนะ damage 600 ส่วนปินโตเกมมิ่งเนี่ยเป็นนิวเยียนะคะ ตอนนี้ damage 1,000แล้วค่ะ เอาเริ่มวิ่งกันแล้วค่ะ CGG เปิดอุ้ยรันดันโดนน็อก แต่เหมือนจะเปิดน็อกปินโตเกมมิ่งไปได้ด้วยนะ CGG น็อก2ค่ะ เอาแล้ว เป็นทางฝั่งของ CGGG ค่ะ คะแนนตามมาแล้วนะคะ2-2เอาแล้วเรามาดูกันว่าตอนนี้ damage เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ New Year damage 1,200 เคน damage 1,138 ค่ะ ทางฝั่งของ CGG เนี่ยโคนัน damage 831 ส่วนโนตบูเนี่ย 958 เดดบูนี่ 818 เลยนะมอโลก็ 800 กว่าเหมือนกันก็คือ damage ใช่ย่อยกันเลยทีเดียวนะคะ 2-2 แล้ว รอบนี้มาเล่นกันที่อู่เรือ ใครจะได้อีกหนึ่งแต้มไปนะ เมื่อกี้ปิ่นโตเกมมิ่งแพ้ โอ้โห เคนถือ snipe ค่ะ ขึ้นได้พื้นที่ high ground แล้วนะ ให้สเกลนิวเยียร์ทูมอร์โรนะคะ เล่นทางฝั่งของคอนเทนเนอร์เนาะ ทางฝั่งของโคนันก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ขึ้น high ground เหมือนกันถือ MP40 แล้วก็ SCAR ค่ะ ตอนนี้ high ground ทางฝั่งของ CGG นะคะ เป็นโคนันถือ SCAR เนาะ ส่วนทางฝั่งของปินโตเนี่ยถือ AWM ค่ะ นั่นก็คือเคนนั่นเอง แต่ว่า high ground อ่ะ ก็คือคนที่อยู่บนสูงด้านบนเนี่ย จะต้องวัดกันแล้วแหละว่า ถ้าใครพลาดน็อกจัดว่าทีมแย่แน่ๆ เอ้าเคน โอ้โห โดนทางฝั่งของโคนันเปิดน็อกมาได้ค่ะ แล้วก็รีบซ้ำไปอย่างรวดเร็วค่ะ เคนออกจากเกมไปเป็นคนแรกเลยนะคะสำหรับเกมนี้ ปิโตเกมมิ่งเสียเปรียบแล้วค่ะ เหลือผู้เล่นเพียงแค่3คน ต้องลุ้นแค่ว่าแบบ ยิงในระยะที่โคนันนะคะไม่สามารถทำ damage กับเราได้ ก็คือต้องมีมุมหลบอะ เพราะว่าถ้าเปิดมุมเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะโดน damage 2ทาง นั่นก็คือทางฝั่งของโคนันที่อยู่พื้นที่ high ground กับ ด้านล่างเนาะที่เป็นตัวชาร์จ แต่ตอนนี้โคนันลงมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ 4-3 ค่ะ ใครจะได้แต้มเกมนี้ไป โซนคอนเทนเนอร์เนี่ยจะพูดเลยนะว่าเล่นค่อนข้างยากต้องคอตำแหน่งกันเยอะๆ CGG ปาระเบิดไปค่ะ แล้วก็เหมือนจะน็อกปะ เหมือนจะน็อกนะ เพราะว่าเมื่อกี้ติด damage ไป ไม่น็อกนะ เอาแต่ว่าเจ็บค่ะ เหลือแค่ เป็นทางฝั่งของ CGG ค่ะ เก็บแต้มในเกมนี้ไปได้นะคะ ขึ้นนำ3-2 แล้วค่ะ มาวัดกันที่เกมนี้ค่ะ ถ้า Pint0gaming พลาด CGG จะชนะไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิด CGG พลาด Pint0gaming จะตีเสมอขึ้นมาได้ค่ะ คนลุ้นไหม เอาจริงจะดูจะลุ้นมาก อันนี้คือให้รันนะคะ เข้าไปชาร์จหาข่าวคือเหมือนให้รันไปคุมโซนอะ แล้วก็มีเดทคอย cover หลังรันไว้ ให้ทุกคนสังเกตนะ ในความเป็นทีมเวิร์คของ CGG กับ Pint0gaming นะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยจะมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันอยู่นะ ตอนนี้นั่งนิ่งค่ะ คือต้องดึงเชิงก่อนว่า ต้องหาข่าวก่อนว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อที่จะได้แจ้งเพื่อนแล้วเราจะได้แบบว่า โผล่ตรงไหนยิงตรงไหนเนาะเคนเนี่ยรอบนี้ถือ AWM อีกแล้วค่ะ จะได้ยิงไหมเนาะต้องมารอลุ้นกัน Tomorrow ลูกซองสเกลก็ลูกซอง เอ้าเคนดันโดน AWM จากทางฝั่ง CGGG เปิดน็อกมาน็อกได้หนึ่งอย่างนี้ CGG โถมแน่นอนทุกคน เป็นจัดก็โถม เพราะว่าฝั่งที่โดนเปิดน็อกอะจะเสียจังหวะในการชุบทำให้ตัว player เนี่ยที่พร้อมจะสู้อะมีเพียงแค่2คน ตอนนี้นะคะโดนทางฝั่งของ CGG คุมโซนไปได้เยอะแล้ว Pint0gaming ค่อนข้างเสียเปรียบค่ะ เคนนะคะกับ AWM ของเขาค่ะโอ้ยโดนเปิดน็อกไปค่ะจะชุบทูมอร์โร่นะคะสเกล แต่ว่าไอวอลแตกค่ะ ยาของตัวเองก็ต้องพันนะทูมอร์โร่ก็ต้องชุบ ตัวสเกลเองนี่เลือดก็เหลือน้อยมากนะคะ ทางฝั่งของ CG น็อกไป1ค่ะ จังหวะนี้ตัดสินใจเข้าโถมค่ะ น่าจะ3-2 Pint0gaming เหลือแค่สเกลเพียงคนเดียวค่ะเอาแล้วจะทำได้หรือเปล่ากลายเป็นทางฝั่งของ CGGG นะคะเก็บแชมป์ไปได้ค่ะรอบนี้นี่4-2 เลยนะคะต้องบอกว่า จังหวะเมื่อกี้ใครพลาดก่อนคือแบบโดนโถมแน่นอนเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดสินกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือก็จบกันไปแล้วนะคะเราได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือทีม CGG ค่ะชนะไปนะคะคะแนน2-1 ค่ะแข่งกันทั้งหมด3เกมเนาะซึ่งแมตช์ที่เล่นวันนี้คือแมตช์ที่3แล้วนะคะและทีม CGG ก็ได้รับเงินรางวัลจากจัสมินไป 50,000 บาทค่ะทุกคนโอ้โหตัวฟีบกันเลยทีเดียว สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามผลงานของทั้ง2ทีมนะคะสามารถติดตามเชียร์กันได้นะเพราะทั้ง2ทีมเนี่ยยังแข่งขันกันนะคะใน Free Fire Pro League ซีซั่น2อยู่นะรอบชิงชนะเลิศนะคะฝากเชียร์ทั้ง2ทีมเลยเนาะเพราะว่าต้องบอกว่า2ทีมนี้เหมือนเป็นทีมพี่ทีมน้องนะแต่ในการแข่งขันจริงๆน่ะพอเราลงสนามไปปุ๊บอะทุกคนคือคู่แข่งของเราไม่ว่าจะรู้จักกันยังไงเราก็ต้องสู้กันเพื่อที่จะคว้าแชมป์หรือที่1เท่านั้นนะคะฝากติดตามเชียร์ทั้ง2ทีมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของจัสมินจนจบนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการ stream ของจัสมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของจัสมินด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ตัวสเกลเองนี่เลือดก็เหลือน้อยมากนะคะ ทางฝั่งของ CG น็อกไป1ค่ะ จังหวะนี้ตัดสินใจเข้าโถมค่ะ น่าจะ3-2 Pint0gaming เหลือแค่สเกลเพียงคนเดียวค่ะเอาแล้วจะทำได้หรือเปล่ากลายเป็นทางฝั่งของ CGGG นะคะ